สวัสดีครับทุกท่านผมเชฟคิวโลพาสนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนมาพบกับผมในช่วงนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวที่ดีๆนำมาปรุงให้กับทางสมาชิกนะครับได้รับชมและรับฟังกันเช่นเคยนะวันนี้3ประเด็นเหมือนเดิมครับที่ผมเองอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับข่าวค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมขอพูดแค่เพียง3ประเด็นแล้วกันนะครับ ประเด็นแรกครับเป็นประเด็นของโค้ชไทยส่งออกอย่างต่อเนื่องโอ้โหเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากสำหรับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังประเด็นที่2ครับเป็นประเด็นของสื่อญี่ปุ่นได้ออกมาคาดการพูดถึงโค้ชมาซาทาดะอิชิว่าจะพาเขี้ยวสมุทรนั้นนะครับอยู่ในอันดับท็อป 4 ของไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ มาในประเด็นที่3ครับประเด็นสุดท้ายเป็นประเด็นของเจลีกนะครับเรื่องนี้ต้องคุยกันหน่อยเพราะว่าน้องอุ้มเอง จะลงทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับมาเข้าประเด็นแรกครับเป็นประเด็นของโค้ชไทยกำลังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับในทางฝั่งของอาเซียนเราซึ่งเรื่องนี้เองผมเคยพูดอยู่หลายครั้งแล้วนะครับว่าอยากจะเห็นเฮดโค้ชไทยเนี่ยไปทำงานในอาเซียนซึ่งเราเห็นไป2คนแล้วนะครับก็คือโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมสโมสรฮองอันยรายที่เวียดนามนะครับและโค้ชดาฟนะครับ อดีตโค้ช ทีมชาตินะครับไทยในชุดเยาวชนนะรุ่นอายุไม่เกิน16ปีนะครับที่โค้ชดาฟทำอยู่ก็ไปอยู่ที่ลีกของกัมพูชาในดิวิชั่น2ก็มีโอกาสที่จะขึ้นดิวิชั่น1นะครับสำหรับโค้ชดาฟเองตอนนี้อยู่กับทางสโมสรเป่ยเวง FC นะครับเป็นสโมสรในลีกของกัมพูชานะครับแล้วก็คนล่าสุดก็คือคนนี้ครับโค้ชประจักษ์เวียงสมนะครับหรือว่าโค้ชจักรนั่นเองนะครับ ได้นะครับชูผ้าพันคออย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับทางสโมสร ซึ่งมีชื่อเดิมว่าลาวโตโยต้าผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจำชื่อนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับแต่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับสำหรับสโมสรนี้เปลี่ยนจากลาวโตโยต้านะครับเป็น FC จันทบุรีนะครับก็ถือว่าเป็นสโมสรชื่อดังของลาวนะครับที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกลาวนะครับลีกสูงสุดของประเทศลาวแหละซึ่งโค้ชจักรเองนะครับได้เข้าไปรับหน้าที่เป็นกุนซือใหญ่นะครับที่จะพาสโมสร FC จันทบุรีนะครับ ลุยศึกในพรีเมียร์ลีกลาวในฤดูกาลปี 2021 นี้นะครับซึ่งก็มีการชูเสื้อกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งทางสโมสรจันทบุรีเองเนี่ยเพิ่งแยกทางกับโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับอย่างจุน ฟุคุดะนะครับ ปลดโค้ชชาวญี่ปุ่นออกแล้วใช้โค้ชไทยแทนสำหรับสโมสรจันทบุรีนะครับก็ถือว่าโค้ชไทยของเรา ขายดีอย่างต่อเนื่องในแถบอาเซียนนะครับมาดูกันว่าโค้ชจักรเองจะพาทีมนะครับประสบความสำเร็จได้หรือไม่เหมือนกับโค้ชญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าโปรไฟล์ของโค้ชญี่ปุ่นเองที่ทำทีมเนี่ยก็ไม่ธรรมดาพาทีมคว้าแชมป์ไปถึง4แชมป์นะครับตลอดเวลา3ปีที่ผ่านมาซึ่งโปรไฟล์ของโค้ชประจักษ์เองก็เคยทำทีมในไทยลีกของเราก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับกับประสบการณ์ที่ทำมาหลากหลายทีมเช่น TTM พิจิตรสมุทรสาครนะครับ TOT SC นะครับการท่าเรือ FC ในชุด B นะครับสำหรับการท่าเรือเองและไทยยูเนียนสมุทรสาคร FC นะครับนี่ก็คือโปรไฟล์ที่โค้ชประจักษ์นั้นนะครับได้ คุมทัพอยู่ในไทยลีกของเรานะครับก็อยู่ในไทยลีก2นะครับซะเป็นส่วนใหญ่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นเฮดโค้ชคนหนึ่งที่เราภาคภูมิใจนะที่เป็นโค้ชไทยนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเรามีโค้ช3คนที่ส่งออกไปที่เวียดนามกัมพูชาล่าสุดนี้ก็เป็นลาวแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกลาวอ่ะค่อนข้างที่มีความน่าสนใจเพราะว่าผมเคยพูดในเรื่องของตลาดการซื้อขายภายในลีกในฤดูกาลปี 2020 ให้ฟังแล้วว่าลาวเองเนี่ยมีมูลค่าการซื้อขายภายในสูงกว่า ไทยลีกของเรานะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับเรื่องนี้นะครับสำหรับวงการฟุตบอลลาวเองก็ตามนะครับก็อยากให้โค้ชไทยนะครับถูกส่งออกแบบนี้ไปกันเยอะๆนะครับมาในประเด็นที่2นะครับเป็นประเด็นของโค้ชมาซาทาดะอิชิอิซึ่งสื่ออย่าง Soccer King เองก็ได้ติดตามข่าวสารจากทางฝั่งของไทยลีกของเราอย่างต่อเนื่องได้มีการเสนอมุมมองต่างๆให้กับทางแฟนบอลฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยได้ติดตามอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งสื่อนี้เองก็ได้ติดตามล่าสุดเนี่ยนะครับติดตามผลงานของโค้ชมาซาทาดะอิชิอิซึ่งก็ได้พูดถึงผลงานของโค้ชนะครับเท่าที่ผมดูจากเนื้อหาข่าวแล้วก็แปลออกมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ในนัดล่าสุดที่สามารถเอาชนะประจวบได้ 4-0 เนี่ยนะครับก็ทำให้ สโมสรเขี้ยวสมุทรนั้นมีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับอยู่ในท็อป 4 ในฤดูกาลนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกผลงานหนึ่งที่แฟนบอลไทยเองเราก็เห็นกันดีแหละนะครับว่า สมุทรปราการซิตี้เองในยุคของโค้ชมาซาทาดะอิชิอินั้นนะครับมีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้เล่นตัวนักเตะที่เน้นใช้นักเตะไทย บวกกับนักเตะตัวต่างชาติแล้วดูแล้วมันกลมกล่อมดูแล้วมันลงตัวนะครับสำหรับสมุทรปราการซิตี้เองนะครับซึ่งตอนนี้เองสมุทรปราการซิตี้อยู่อันดับ 5 ของตารางคะแนนมีอยู่ 35 คะแนนนะครับห่างจากอันดับ 4 อย่าง SG เมืองทองนะครับอยู่เพียงแค่ 2 คะแนนแต่เพียงเท่านั้นนะครับก็ถือว่ามีลุ้นที่จะขึ้นท็อป 4 ได้ สำหรับทีมสโมสรสมุทรปราการซิตี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับสื่อญี่ปุ่นเองก็ยังได้พูดต่ออีกว่ากุนซือใหญ่นะครับของเขี้ยวสมุทรอย่างมาซาทาดะอิชิเองนะครับพาทีมเนี่ยยิงไปแล้วทั้งหมดเนี่ยถึง 45 ประตูถือว่ามากที่สุดในลีกณตอนนี้นะครับ และนะครับใน 21 เกมที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าการ ดึงนักเตะอย่างบาลอสทาเลลี่เข้ามาก็ทำให้ทางสมุทรปราการซิตี้นั้นนะครับ ได้ประโยชน์จากตรงนี้ค่อนข้างเยอะล่าสุดนี้บาลอสนะครับทาเลลี่เองก็ทำแฮตทริกซ้อนได้นะครับถึง2ครั้ง2คราก็ถือว่านักเตะรายนี้มีโอกาสที่จะถูกซื้อขาดนะครับจากทาง BG อยู่พอสมควรแต่เรื่องนี้เองจะต้องมาตามข่าวกันต่อนะครับว่า BG จะขายหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าฟอร์มดีแบบนี้ ก็ต้องยอมรับว่าค่าตัวอาจจะมีการขยับกันเกิดขึ้นนะครับก็ตามดูกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของบาลอสทาเลลี่นะครับว่าสมุทรปราการซิตี้จะยอมลงทุนในเรื่องนี้หรือไม่นะครับในแง่มุมของสไตล์การทำทีมของโค้ชอิชิแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเน้นนักเตะต่างชาติสักเท่าไหร่นะครับแต่เน้นในเรื่องของระบบทีมเป็นหลักและก็ทำให้เห็นแล้วในเรื่องของการเอาชนะนะครับในได้หลายครั้งและการชนะแต่ละครั้งนั้นแต้มขาดทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นสกอร์ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวใครที่ตามสโมสร เขี้ยวสมุทรอยู่ก็จะทราบกันดีว่าถ้าได้ชนะเนี่ยสกอร์ไหลแน่นอนนะครับสำหรับโค้ชสมาทดะอิชิอินะครับที่ทำทีมสุดยอดมากในฤดูกาลนี้แล้วได้รับการยอมรับอยู่พอสมควรเข้าตาแฟนบอลไทย นะครับจนหลายๆคนเนี่ยตั้งกระทู้กันเลยทีเดียวว่า ถ้าเกิดว่าโค้ชอากิระนิชิโนะไม่อยู่แล้วนะครับอยากจะเสนอโค้ชมาซาทาดะอิชิขึ้นไปทำทีมชาติแทนนะครับถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับกับผลงานของโค้ชสมาทาดะอิชิไม่ธรรมดานะครับก็ถือว่าเป็นเฮดโค้ชอีกหนึ่งคนที่เข้ามายกระดับวงการฟุตบอลไทยของเราได้เป็นอย่างดีและเป็นเฮดโค้ชโปรไฟล์ดีซะด้วยนะครับไม่ธรรมดาเรื่องนี้เองก็ต้องยอมรับว่าสมุทรปราการซิตี้มีการดิวโค้ชมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับทีมเล็กแต่ผลงานไม่เล็กเลยสำหรับสมุทรปราการหรือว่าเขี้ยวสมุทรนะครับมาในประเด็นสุดท้ายครับประเด็นของเจลีกนะวันพรุ่งนี้น้องอุ้มของเราลงทำการแข่งขันเดี๋ยวบอกเวลาก่อนเลยเดี๋ยวทุกท่านจะลืมนะครับ 16:00 น. ตามเวลาของประเทศไทยนะครับถ่ายทอดสดผ่าน ช่อง YouTube นะครับหรือว่า Facebook ของทางสยามสปอร์ตนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือสยามสปอร์ตที่เขาเองได้รับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องจากทางเจลีกนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดกันนะครับ วันพรุ่งนี้น้องอุ้มนะครับดูจาก list รายชื่อแล้วเนี่ยได้ลงเป็นตัวจริงในการพบกับทีมแชมป์เก่า รวมถึงทีมแชมป์ฟุตบอลถ้วยล่าสุดนี้ด้วยนะครับสำหรับคาวาซากิฟอนตาเล่ทีมใหญ่ของเจลีกนะที่อุดมไปด้วยนักเตะที่คุณภาพมากและนะครับเป็นที่พูดถึงในเรื่องของระบบการเล่นของทางคาวาซากิฟอนตาเล่เป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมตามเชียร์มาโดยตลอดนะครับเป็นทีมที่เล่นได้สวยงามนะครับการต่อบอลสั้นพวกเขาแม่นยำแล้วก็ด้วยพละกำลังที่เหลือเฟือมองตารู้ใจความสามารถเฉพาะตัวดีนะครับก็ทำเอากุนซือใหญ่อย่างโค้ชอังเก้ปอซิโกกูลเอง ก็ต้องออกมากระตุ้นนักเตะอยู่พอสมควรซึ่งนะครับสื่ออย่าง ยาฮูเจแปนได้ออกมาพูดถึงในเรื่องนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่า วันพรุ่งนี้เองโค้ชอังเก้บอกให้ลูกทีมนั้นต้องทำอย่างไรหลังจากที่สื่อญี่ปุ่นนั้นไปสอบถามโค้ชอังเก้ปอเซกุกูลนะครับโค้ชไม่ได้ตอบยาวนะครับตอบสั้นๆและอุบไตเอาไว้ว่า จะใช้แผนไหนรับมือกับทางคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับโค้ชนะครับอังเก้ปอเซกุกูลพูดสั้นๆครับว่า ผมไม่ต้องการที่จะเสริมความแข็งแกร่งเพิ่มนะครับในเรื่องของการป้องกันผมต้องการมุ่งเน้นไปในเรื่องของการ control เกมเป็นหลักนะครับพูดสั้นๆแบบนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าไม่เน้นรับอย่างแน่นอนนะครับเน้นบุกอย่างเดียวตามสไตล์มารินอสแหละครับซึ่งวันพรุ่งนี้เองน้องอุ้มของเราลงเป็น 11 ตัวจริงอย่างแน่นอนอย่าลืมติดตามเชียร์ติดตามชมกันด้วยเพราะว่าล่าสุดนี้ผมเช็คอาการบาดเจ็บเนี่ยฟิตทุกคนและในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเองเนี่ยนะครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยถือว่าอุ่นเครื่องได้ดีเยี่ยมเลยนะครับไม่พ่ายแพ้นะครับชนะรวดเลยทีเดียวในเกมอุ่นเครื่องที่โอกินาวานะครับก่อนที่พวกเขาเองจะกลับไปที่ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับรังเหย้าของตัวเองซึ่งวันพรุ่งนี้เองเป็นวันที่สำคัญนะครับน้องอุ้มเองโอ้ย้อมสีผมใหม่ด้วยโอ้โหเท่มากนะครับร่าง3ร่าง4แล้วมั้งนะครับซุปเปอร์เซย่าเห็นสีผมของน้องอุ้มเองเนี่ยโอ้โหขนลุกตามเลยทีเดียวนะครับถ้าใครเป็นแฟนบอล น้องอุ้มอยู่ก็อย่าลืมติดตามชม การถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางสยามสปอร์ตกันด้วยนะครับ นะครับขอทิ้งท้ายเรื่องของน้องเจแล้วกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะสื่ออย่างยาฮูเจแปนเองออกมาพูดถึงนะครับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโลนะครับในเรื่องของมูลค่าทีมในฤดูกาลปี 2021 ที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมเข้าไปดูแล้วเนี่ย นะครับในฤดูกาลนี้ส่งชื่อไปทั้งหมดเนี่ย28 คนสำหรับสโมสรคอนซะนะครับซึ่งสโมสรคอนซะเองจะลงทำการแข่งขันในวันที่ 27 นะครับก็คือวันเสาร์นะครับเจอกับทางโยโกฮาม่า FC นะครับทีมร่วมเมืองของน้องอุ้มแหละนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยยังไม่พูดถึงแล้วกันเดี๋ยวมาพูดถึงมูลค่าทีมก่อนนะครับซึ่งมูลค่าทีมที่ทางเจลีกเนี่ยได้พูดถึงนะครับสำหรับในฤดูกาลนี้ของทางสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโลนะครับ มีสูงถึง 1,730 ล้านนะครับ 375,000 เยน ทั้ง 28 คนที่ส่งชื่อไปในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งแน่นอน นักเตะที่มีมูลค่าตัวสูงที่สุดในสโมสรตอนนี้ก็คือน้องเจชนาธิปสงกสินนะครับที่มีมูลค่าสูงถึง 215.9 ล้านเยนสูงจากเดิมนะครับไป 15.9 ล้านนะครับจากปีที่แล้วมูลค่าเพิ่มขึ้นครับสำหรับน้องเจชนาธิปสงกสินเองนะครับก็ถือว่าฤดูกาลนี้เองเนี่ยนะครับมูลค่าน้องเจเพิ่มขึ้นและที่สำคัญเอง น้องเจมีมูลค่า หล่นจากท็อป 10 นะครับมาอยู่อันดับที่ 11 ของเจลีกที่เป็นนักเตะ ต่างชาติมีมูลค่าสูงที่สุดในเจลีกนะครับก็เป็นอะไรที่ ใช้คำว่า ดีใจก็ดีใจแหละอีกเรื่องหนึ่งแต่ มันก็จะเป็นปัญหาอีกเหมือนกันนะครับมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีในเรื่องของการย้ายทีมหรือการตั้งราคาขายแบบนี้นะครับซึ่งน้องเจก็เหลือสัญญากับทางคอนซาอีกก็3 ปีก็ถือว่าเยอะนะครับเจ้าตัวเองก็มีข่าวพัวพันในเรื่องของการย้ายทีมมาโดยตลอดนะครับล่าสุดนี้ก็เล่นเอาสื่อญี่ปุ่นทั้งยูเจแปนทั้งช็อกเกอร์ไดเจสออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับในเรื่องของคุณพ่อเองออกมาให้สัมภาษณ์ ซึ่งมันก็สร้างความน่าสนใจนะครับในทางฝั่งของญี่ปุ่นอยู่พอสมควรนะครับกับน้องเจชนาธิปสงกระสินที่ปีนี้เองนะครับถ้าดูจากสื่อที่เขียนออกมาเขายืนยันอย่างชัดเจนว่าชนาธิปสงกระสินยังคงเป็นตัวหลักของทีมอยู่ตอนนี้นะครับและที่สำคัญเองคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกันเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่า ไม่อยากให้น้องเจย้ายนะครับถึงแม้อยากจะให้ย้ายบางคนบอกว่าถ้าเกิดว่า นักเตะเองเนี่ยพร้อมที่อยากจะไปก็ขอให้อยู่ในเจลีก เขาไม่อยากให้เจไปที่ยุโรปครับแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับบางท่านก็พิมพ์ออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็ผมก็รู้สึกดีนะในเรื่องนี้เองบางครั้งเองในเรื่องของการไปยุโรปเองก็เป็นความฝัน ของนักเตะ ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็นักเตะไทยด้วยแหละนะครับแต่เขามองว่า ชนาธิปนั้นนะครับยังเป็นประโยชน์กับทางเจลีกค่อนข้างเยอะในแง่ของการตลาดแล้วก็แฟนบอลที่ติดตามตัวของน้องอยู่นะครับสำหรับเรื่องนี้เองก็ เข้าใจกันได้แหละนะครับผมเชื่อว่าฟุตบอลทุกวันนี้มันก็สมัยใหม่มันตีคู่ไปกับทางธุรกิจไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องเจชนาธิปสงกระสินก็ยังคงมีค่าตัวสูงเป็นอันดับหนึ่งของทางสโมสรรองลงมาครับเป็นโฟกุมูรินะครับอันดับ2อันดับ3เป็นซึงะนั่นเองนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกับทางสมาชิกในช่องแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พญาคำสอนใจมื้อนี้ขอเสนอคำว่าฝนตกยังหูเอื้อน นอนกลางคืนยังหูตื่น ความทุกข์ยังหูตื่น มีขึ้น ในมือลุ้นคำนี้หมายความว่าครับฝนตกก็ยังซาได้นะครับนอนหลับก็ยังรู้ตื่น ความทุกข์นะครับที่มีโอกาสกลายเป็นความสุขได้ในวันข้างหน้าก็สู้ต่อไปนะครับ